สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาปลูกใบสะระแหน่ ไว้ใน แก้วพลาสติก ที่เหลือใช้เป็นแก้วที่ไม่ได้ใช้แล้ว จะมาปลูกดูว่า ผักที่ปลูกในแก้วพลาสติกดินภูเขาไฟ จะเจริญเติบโตได้ดีไหมคะ มาชมกันเลย วันจะลองไปปลูกดูว่าผัก ช่วงนี้สามารถที่จะปลูกไว้ ใน แก้วน้ำพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้ว โดยที่วันกรอกดินไว้ และเจาะรูไว้ ใส่ลวดแบบนี้นะคะ สามารถที่จะห้อยไว้ได้ ด้านล่างก็จะเจาะเป็น รูระบายน้ำไว้ เจาะเป็นรูลักษณะนี้ เพื่อที่จะ ปลูกใบสะระแหน่ แล้วก็จะมาลงปลูกกันเลยนะคะ โดยที่วันได้ตัดใบสะระแหน่มาแล้ว ด้านบนเราก็จะปลูกผักวอเตอร์เครส โดยที่วันจะเด็ดต้นที่ แข็งแรงนิดนึง เพราะว่าวอเตอร์เครสถ้าเราเด็ดยอดที่อ่อนมาก ก็จะปลูกไม่ขึ้นนะคะ มันก็ได้เด็ดมาแล้ว เราก็จะวางไว้ ปลูกไว้ด้านบนโดยที่ กดไปให้แน่นแบบนี้ อีกไม่นานผักวอเตอร์เครสที่เราได้ปลูกไว้ ประมาณ 3-5 วัน ผักก็จะฟื้นตัว และแตกรากออก เราสามารถที่จะ เด็ดยอดไปรับประทาน จิ้มน้ำพริกหรือว่ารับประทานดิบๆก็ได้ หรือบางท่านก็นำไปปั่น เป็นผัก ปั่น ที่มีรสชาติ เป็นผักคลอโรฟิลล์ ด้านล่างมันก็จะ เราคว่ำลงก่อน เราก็จะปลูกตามรูที่เรา เจาะไว้ โดยที่วัน นำดินใส่ไปแล้ว ผักใบสะระแหน่เราก็จะ นำ ต้นที่ค่อนข้าง แก่นิดนึงที่มีรากออกแบบนี้ สามารถที่จะปลูก ในดินภูเขาไฟโดยที่เราเจาะ รูไว้แล้วใช้ตะปูเจาะ ผักก็จะแตกรากและ เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี วันก็จะเจาะไว้ข้างละ 3 รู แล้วก็จะสอดเข้าไปในรูเลย การปลูกผักที่เขต อำเภอขุนหาญก็ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป เราสามารถที่จะ นำผักต่างๆมาดัดแปลงปลูก ในขวดพลาสติก หรือว่าเป็นแก้วน้ำ แบบนี้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว เราสามารถนำมาปลูกผักได้ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ วัสดุอุปกรณ์ เพราะว่า ช่วงนี้ เงินก็ค่อนข้างหายากนิดนึง เนื่องด้วยโรคโควิด ก็จะทำให้ บางท่านขาดรายได้ไป เพราะว่าบางพื้นที่ไม่สามารถที่จะ นำสินค้าไปจำหน่ายตามตลาดได้แล้ว เราก็จะมาปลูกผัก กระถางผักใส่ ขวดน้ำพลาสติก และแก้วน้ำที่เรา ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถนำผัก มาปลูกได้หลายแบบ นี้วันก็จะปลูกเสร็จแล้วหนึ่ง แก้วน้ำพลาสติกโดยที่วันใช้ตะปูเจาะรู เราก็นำใบสะระแหน่ ที่ ค่อนข้างแก่นิดนึง เพราะว่าถ้าเราใช้ ต้นสะระแหน่ที่อ่อนเกินไปก็จะ ไม่งอก เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ตัดที่มีราก นำขึ้นมาปลูก เป็นผักพื้นบ้าน ที่มี มานานแล้วและ เป็นที่นิยมรับประทานโดยที่ นำไป ใส่ลาบ รับประทานและบางท่านก็ นำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ นี่ก็เป็นผักที่วันได้ปลูกเสร็จแล้วหนึ่ง แก้วน้ำที่เราเหลือใช้ไม่ได้ใช้แล้ว เรามาประยุกต์ให้เป็นประโยชน์ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกระถาง หรือว่าถุงพลาสติกดำ เราก็จะซื้อลวด มา10 บาท มาทำเป็นที่แขวนไว้แบบนี้ มันก็ได้ปลูกเสร็จแล้วหนึ่ง แก้วน้ำพลาสติก โดยข้างบนจะปลูกผักวอเตอร์เครส ด้านล่างที่เจาะรูไว้ก็จะปลูกใบสะระแหน่ เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นอีกไม่นานผักก็จะ เจริญเติบโตขึ้นมาและสามารถที่จะ เด็ดยอดไปรับประทานได้ ค่ะนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ได้ประยุกต์ สิ่งที่เหลือใช้ในปัจจุบันมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ว่างๆก็มาปลูกผักช่วงเช้าช่วงเย็น โดยที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผักวอเตอร์เครสก็กำลังสวยมาก พรุ่งนี้ก็จะเก็บไป แบ่งปันกันประมาณ 4-5 ถุงดำเพื่อที่จะ นำไปปลูกบางท่านมีที่ไม่เยอะ สามารถที่จะปลูกผักลงกระถางแบบวันได้ เพราะว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ รายจ่ายนะคะขอโทษนะคะ รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะคะบางท่าน นี่ก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ อย่างญาติๆบางท่านก็มาเก็บพวก ใบหอมต้นหอมไปใส่ แกง นำไป ใส่พวกไข่เจียวรับประทานได้เพราะว่าผัก ที่เขตอำเภอขุนหาญช่วงนี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงขึ้น เพราะว่าตลาดนัด ตามหมู่บ้านได้ปิดตัวไป ทำให้การดำรงชีวิต ค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นนี่ก็เป็นพริก ที่วันได้นำมาปลูกประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้พริกก็ได้ เจริญเติบโต พริกก็ติดลูกแล้ว กระถางที่วันปลูก หอมแบ่งศรีสะเกษเป็นกระถางใหญ่ก็ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ หอมแบ่งศรีสะเกษใบสะระแหน่ด้านหน้าโน้น และมีผักต่างๆอีกค่อนข้างเยอะที่ได้ลงไว้ เราก็สามารถที่จะเก็บมารับประทานได้ทุกวัน ประมาณพรุ่งนี้วันก็จะนำ ผัก ไปโรยไว้ สามารถที่จะนำไปดองได้ จะเป็นพวกผักเสี้ยนตอนนี้ ก็แก่แล้วเราก็เด็ดไปโรยได้ โดยที่วันได้ หาดินไว้เพื่อที่จะโรยผักเสี้ยนพรุ่งนี้ก็จะมาโรยผักเสี้ยนด้วยกัน ตอนนี้วันก็กำลังปลูก ผัก ใบสะระแหน่ใน แก้วน้ำพลาสติก ด้านบนก็จะเป็นผักวอเตอร์เครส วันก็จะปลูกให้หมดประมาณ 10 แก้วน้ำที่วันได้เตรียมไว้ มาลองดูว่าผักที่ปลูกไว้ใน แก้วน้ำที่เหลือใช้ ปลูกลงดินภูเขาไฟก็จะเป็นดินแดงลักษณะนี้ ที่วันได้เตรียมไว้ ในแก้วน้ำพลาสติก เราก็จะรดน้ำช่วงเช้าเย็น ดูว่าผักเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมาปลูกผัก ด้วยกันเป็นการประยุกต์แบบใหม่ ที่สามารถจะปลูกผักไว้ในแก้วน้ำ ที่เรารับประทานแล้วดีกว่าเราทิ้งแก้วไป และขวดน้ำพลาสติก เราสามารถที่จะนำ วัสดุต่างๆที่เหลือใช้มาปลูกผักได้ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาปลูกผักเสี้ยนนะคะ ขอบคุณค่ะ